Just like the street lights lit this town, like a fire in a blaze, gotta burn it down. Can't be afraid to leave this out. We got this far, don't know how. I see danger in your eyes. They know we'll burn down the night. Coming just like the sunrise. You know that we gonna light it up tonight. We gonna light it up tonight. We gonna light it up just like the sunrise. We gonna light it up now.
เอาละครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม ODEN TV กันอีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาแนะนำเทคนิควิธีการเล่นตัวของลิปโป้นะครับ โอเค ก็ในเกมนี้ผมก็หยิบลิปโป้มาชนกับทางด้านคีล่านะ ก็เป็นอีกตัวนะที่เราสามารถที่จะเทรดได้นะครับ ยิ่งถ้าช่วงต้นเกมเนี่ยบอกเลยว่าลิปโป้ค่อนข้างจะ god กว่านะ ด้วยความที่มันมี Conqueror นะ หรือว่า ulti เนี่ยสามารถที่จะดูดเลือดได้นะครับ โอเค เราก็ฟาร์มไปก่อนนะ roam ฝั่งตรงข้ามตานี้เป็นทางด้านเวเลสนะ ก็เป็นตัวที่มี damage ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับ ก็ต้องระวังนะ ช่วงต้นเกมเนี่ยเราอาจจะเล่นได้นะครับ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขาอาจจะยังไม่มีตัดเลือดนะ เราก็สามารถที่จะเล่นได้นะ โอเค ฟาร์มก็ประมาณนี้นะครับ ฟาร์มสามกองเสร็จแล้วก็ออกมาแท็กเลนกลางนะ อันนี้ผมจะ take ไปเลยนะครับ เพราะว่า mage เราเหมือนจะอยู่บนนะครับ เขาน่าจะมาไม่ทันนะ รอนะ โอเค เล่นได้นะครับ คิกซี่มานะ โอเค คิกซี่ได้นะครับ เดี๋ยวเรากลับมาฟาร์มต่อนะครับ ในช็อตนี้ก็ต้องระวังป่าหรือว่า offlane เขาไอ้ mage หรือว่า offlane เข้ามาด้วยนะครับ โอเคเขามานะ โหเลสโอเค ต้องรีบวิ่งแล้วนะครับ ยังไง โอเค ยังรอดอยู่นะ ถือว่าเรายังมี ulti นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการไปแท็กเลนกลางนะ เพราะว่าเราจะได้เวลสี่นะครับ ช็อตเมื่อกี้ถ้าเราไม่เวลสี่เนี่ย เราน่าจะตุยนะ เพราะว่าโดนทางด้าน ยู เอ ยู อี เนี่ยปา skill ใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวช็อตนี้เราเปิดทางด้านมังกรก่อนเลยนะ เพราะว่าฝั่งตรงข้ามน่าจะอยู่ข้างล่างนะ ได้มังกรเสร็จเราก็กลับมา retiming นะครับ ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ โอเค เกมนี้ทางด้านเวเลสค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่นะ โอเค เราฟาร์มไปก่อนนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ข้างล่างเหมือนจะโดนนะครับ หรือเปล่า เหมือนจะเล่นเขานะ ไม่ใช่โดนดิ โอเค เดี๋ยวผมจะวิ่งลงล่างเลยนะครับ เพราะว่าข้างล่างค่อนข้างที่จะบวกกันนานนะ เดี๋ยวเราไปซ้อนทางด้านหยานดีกว่านะ ยังไงช็อตนี้คีล่า โอเค ไม่น่ารอดนะ อย่างนี้ ถือว่าเรามาซ้อนได้สวยนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการสังเกต minimap นะครับ ก็ถ้าใครที่อยากพัฒนาตัวเองไปอีกขั้นหนึ่งก็พยายามดู minimap บ่อยๆนะ จะช่วยในการอ่านเกมได้ดีนะครับ ในการเล่น jungle หรือว่าทุกตำแหน่งเลยนะ จะทำให้เราเดินเกมได้ดีขึ้นนะครับ โอเค ช่วงนี้เราก็หาตังค์ไปก่อนนะ ส่วนไอเทมชิ้นชิ้นต่อไปเนี่ยผมจะขึ้นเป็นทางด้าน อ่า Spear of Longinus เลยนะครับ เพื่อที่จะเอาลด cooldown แล้วก็เจาะเกราะนะ เอา damage จาก spear นะครับ ยังไง โอเค มาไม่ทันนะครับช็อตนี้นะ ไม่น่าจะได้เขาได้นะครับ เพราะว่ามันเป็นเวเลสอ่ะ มันเล่นกับเวเลสยากนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ ยิ่งเขาเลือดเต็มด้วยนะ เราก็กลับมา retiming เหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องรีบนะ ค่อยๆเล่นไปนะ ก็สำคัญคือ jungle ที่ดีคือ พยายามอย่าปล่อยให้ creep ป่าเนี่ย เกิดเต็มป่านะครับ ถ้าว่างเราก็กลับมาฟาร์มเหมือนเดิมนะ ก็ในส่วนของ stack ลิปโป้นะครับ สามารถที่จะเก็บได้ถึง สิบ stack นะ ก็แต่ละ stack เนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีนะครับ จังหวะนี้เราเล่นได้นะครับ ลองเล่นดูนะ ยังไง โอเค เหมือนเขาจะสวนเราด้วยนะ สองหนึ่ง เรายังค้ำอยู่นะครับ แล้วซูก้าเข้ามาช็อตนี้ยังไง ยังไขอยู่ ทีเดียว โอเค ต้องออกแล้วนะครับ เราหมดก๊อกแล้วนะ โอเค คีล่าเหมือนจะดักนะ คือตอนนี้เราสามารถที่จะเทรด สองหนึ่ง ได้นะ เพราะว่าตัวเราค่อนข้างที่จะเอาเรื่องอยู่ เอาแล้วคีล่าเหมือนจะหิวหรือเปล่า รู้หรือเปล่าว่าเรามี ulti อย่างนี้ ไปคุยกับลากมะม่วงนะช็อตนี้นะ โอเค เดี๋ยวเรากลับมา retiming อีกเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องรีบนะ จังหวะนัว fight เราก็นัวนะครับ จังหวะ ฟาร์มเราก็ต้องฟาร์มนะ เพราะว่า ถ้าเรามีของเนี่ยเราจะ เอาตังมาตบฝั่งตรงข้ามได้นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ไม่มีของเนี่ยยังไงก็ ตียังไงก็ตีไม่เข้านะ ฆ่ายังไงก็ฆ่าไม่ตายนะครับ โอเค ในช่วง late game เนี่ย red buff ก็ค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับกับ ลิปโป้นะ เพราะว่าลิปโป้เป็นตัวที่ต้อง ไล่ carry ไล่ mage อยู่แล้วนะครับ ถ้าเราไม่มี red เนี่ย มันจะไล่ฆ่าฝั่งตรงข้ามลำบากนะ ก็พยายามเก็บ red buff ทุกครั้งนะครับ ก่อนออกมา fight นะ โอเคไม่ได้นะ อย่างนี้เราเข้ามาเล่นได้นะครับ เพราะว่า ตัวเราค่อนข้างที่จะ god นะ ตอนนี้นะ โอเค trade ไปเลยนะครับ เพราะว่าเรามี ulti นะ เนี่ยดูความโกงของมันนะครับ อันนี้คือ สองหนึ่ง นะ เวเลสกับทางด้านคีล่านะครับ ด้วยความที่ต้นเกมเรา ทำไว้เยอะนะครับ อันนี้เรา trade ได้นะ บอกเลยว่าลิปโป้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ไม่ค่อยแพ้ตัว ซี ซี เท่าไหร่นะ เว้นแต่เป็นอเลเตอร์นะครับ ถ้าเป็นอเลเตอร์เนี่ย จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ แล้วลาซูก้าโดนปิดอย่างนี้จะไปไหน โอเค ปิดห้าอย่างนี้ก็ ไม่น่าจะรอดนะ ต่อให้เป็นนาคอสก็ไม่รอดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราแวะมาเวทนิดนึงนะ แต่ว่าตรงกลางเหมือนจะมีไฟนะครับ โจ๊กเกอร์แหลมนะช็อตนี้นะ เราไปช่วยไม่ทันนะครับ อ้าวแล้วซูก้าหมด skill แล้วหรือเปล่ายังไง โอเค โอเค คีล่าไม่กล้าเล่นกับเรานะครับช็อตนี้นะ เดี๋ยวเรากลับมาออกเป็นทางด้านเลเวทานชิ้นเต็มนะครับ คือตอนแรกผมจะขึ้นเป็น ขวานฟาร์มชิ้นกลางก่อนนะ แล้วก็ขึ้นเป็นทางด้าน Spear of Longinus นะครับ แล้วก็เป็นอ่าโอมิอาร์มนะ แล้วค่อยกลับมาออกเป็นทางด้านเลเวทานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ รัด damage นะครับ มันจะช่วยเพิ่ม damage ในช่วงต้นเกมได้ดีนะครับ ในส่วนของการออก item ประมาณนี้นะ สมมุติถ้าเราออกเป็นขวานไปเลยเนี่ย damage มันจะขาดมากนะครับ ในช่วงต้นเกมนะ อันนี้ก็ ช็อตนี้เล่นได้นะครับ แล้วซูก้า โอ้โห เราตามนะ โอเค เขากลับทางนี้ เขาคิดผิดนะครับ โอเค ก็กลับมาเอาเลสนะครับ เลสก็สำคัญนะ อย่างที่ผมบอกในช่วง ต้นเกมไปนะครับ สำคัญมากนะ ในช่วง late game นะ อ่า ถ้าบูเนี่ยก็บูก็สำคัญนะ เพราะว่ามันจะเอามาลด cooldown นะ จริงๆมันก็สำคัญทุก buff นะครับ
With your smile, now the sunshine brings the light.
โอเค เดี๋ยวเราจะมาดักนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ เหมือนว่าเขาจะไม่เห็นนะ ค่อยๆเล่นนะครับ รอจังหวะนะ ไม่ต้องรีบนะครับ โอเค เหมือนฝั่งตรงข้ามจะไม่เห็นนะ เวเลสยังไง โอเค ใส่เลยแล้วกันนะครับ แล้วยังไง สตันสอง โอเค สวยนะ ช็อตนี้นะ นี้ลิปโป้ก็ ถ้า เข้าสู่ช่วง late game เนี่ย ลิปโป้จะเล่นยากนะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถ้าจบได้ก็พยายามจบในช่วงประมาณสัก สิบ นาที สิบสอง นาทีได้เนี่ย จะเล่นง่ายมากนะ ถ้า late game ไปเนี่ย จะล้วงยากนะ เพราะว่า carry ฝั่งตรงข้ามเนี่ย มันจะยิงแรงนะครับ โอเค ตีป้อมไปนะครับ คีล่ากระโดดไม่เข้านะ ช็อตนี้ โอ้โห เวเลส ต้องออกอะนะครับ โอเค เลือดจะหมดหลอดนะครับ ต้องวิ่งก่อนแล้ว โอเค เดี๋ยวจังหวะนี้เรา ดูดเลือดจากคลิปป่าก็ได้นะครับ กด ulti ไปเลยนะ ไม่ต้องห่วงนะครับ พอเราฟาร์มเสร็จเนี่ย เดี๋ยวสักแป๊บ ulti ก็ cooldown ทันนะ โอเค แวะขึ้นมาเอาคลิปบนนิดนึงนะครับ เหมือนว่าฝั่งตรงข้าม โอ้โห ถอนนะ มันจะโดนล้อมนะครับ โอเค เทรดไปเลยนะครับ ยอมไป โอเค ช็อตเมื่อกี้ก็ มอบไปนะครับ เพราะว่าเขามาเยอะนะ แล้วเลือดเราไม่พร้อมด้วยนะเมื่อกี้นะ โอ้โห ซูก้า ซูก้าตัวนี้มันพิ้วจังวะ โอเค ต้องยอมปล่อยเขานะครับ แล้วหยานเล่นให้นะช็อตนี้ โอ้โห หยานโคตรเอาอะ เก็บคอร์สคิวมานะ เดี๋ยวเราตัดสินใจเปิด Dark Slayer ก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเราไป ตีบ้านเนี่ย เหมือนว่าซูก้าเขาจะเคลียร์ได้นะ เลือกที่จะตี Dark Slayer ก็ได้นะครับ ทันหรือเปล่า โอ้โห ไม่ทันด้วยเพื่อน อะไรครับเนี่ย ตีตั้งนานนะ คิดว่าจะทันนะเมื่อกี้นะ โอเค เดี๋ยวเรารอดักคีล่า เอ้ย คีล่ามาพอดีเลยครับ ช็อตนี้ ยังไง ไม่ให้หนีนะครับ แล้วตรงกลางเพื่อนได้ ยูเอมาหรือเปล่า อยากจะได้ทอนนะ โอ้โห แล้วทอนมันยิงสู้นะ ก็ยิงแรงอยู่นะทอนอ่ะ เอา สไลด์แล้ว สไลด์แล้วนะ โอเค โห โดนซูก้ามาปิดนะเมื่อกี้ เอาแล้วช็อตนี้ครับ เราเล่นได้นะครับ โอเค โอเค สวยครับ ฝั่งตรงข้ามตายสี่ตัวนะ ไม่คุ้มนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะ เพราะว่าได้ก๊อตก็จริงนะ แต่ว่าตายไปถึงสี่ตัวนะ ถือว่าเขาตัดสินใจพลาดนะครับ โอเค อย่างนี้เราน่าจะจบได้นะ เหลือแค่ทอนตัวเดียวนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ในการเล่น ลิปโป้ jungle นะ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่ค่อนข้างที่จะบูแหลกนะ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ